สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะทัก ID ไลน์เนาะตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษจัดให้นะคะหมดเขตถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะยังทันอยู่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทันคืนนี้คุณพ่อหมอก็จะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทันก็ต้องพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องคะได้ดูแน่นะ พี่น้องนะคะ เตรียมรับฟังรับชมได้เลย เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ การเงินดีค่ะพี่น้องคะการเงินดีนะคะ ขึ้น8เหรียญนั้นหมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีความรู้สึกว่า ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ในเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนภูมิแพ้มีโอกาสกำเริบนะในวันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็เรื่องของอาหารการกินนะคะอาหารเป็นพิษได้นะคะ พี่น้องจะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงนะคะ มีความรู้สึกว่าโอ้ยเครียดตึงเครียดนะคิดมากคิดเยอะกังวลนะประมาณนั้นนะคะ อันนี้อย่ากังวลนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ รอเขาเรียกว่ารอการลงตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะลงตัวนั่นแหละค่ะ พี่น้องคะรออีกนิดนึงนะใครมีความกังวลในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคจากไหนเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข813แล้วก็9 8139ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง กิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะ พี่น้องคะและก็ในเรื่องของบริวารคนรักนะคะ ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ มีความเอื้ออาทรมีความรักมอบให้กันประคับประคองนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ แล้วก็พี่น้องวันจันทร์ก็อาจจะได้ข่าวดีนะคะ ข่าวดีในลักษณะของการ ร่วมกันเป็นทีมฉลองกันเป็นทีมฉลองความสำเร็จนะหรือบางท่านก็อาจจะมี พิธีการนะเกี่ยวกับเรื่องของงานมั่นหรืออย่างไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ มีการเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็อาจมีแปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ก็ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 ให้เลข4นะคะแล้วก็4 3 7 4 4 3 7ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นหมุนเงินเป็นพลวันเหมือนกันนะคะพี่น้องคะ มีเงินหมุนเข้ามานะคะแต่ไม่เป็นไรหมุนเงินได้คล่องอยู่แล้วก็โชคดีในเรื่องของ ลูกค้าอาจจะมีออเดอร์เข้ามาในวันพรุ่งนี้มีออเดอร์รัวๆนะคะ โชคดีในเรื่องของกัลยาณมิตรนะผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะกิจการก็ถือว่าโอเคจริงๆด้วยมีโปรเจกต์งานเข้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมทั้งงานแล้วก็บริวารได้เป็นอย่างดีแล้วก็อาจที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่พักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าไปด้วยนะคะด้วยความอารมณ์ดีเป็นพิเศษคือพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข2 3แล้วก็5 0 2 3 5 0ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนั้นบอกว่า เรื่องของกิจการการงานเรื่องของลูกค้าดีค่ะในวันพรุ่งนี้อาจจะมีการมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะระหว่างลูกค้ากับเรานะคะ ไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะมีออเดอร์จากต่างประเทศด้วยประมาณนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอาจจะต้องเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะสำหรับหกดาบนะคะและถามว่าดีไหมก็ไม่ได้แย่นะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน Wheel of Fortune นะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดในทุกเรื่องนะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นหมายความว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็สามารถแก้ได้นะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยจริงๆนะคะพี่น้องคะเนาะออกนอกพื้นที่ประสานงานทำกิจทำการหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายเจรจามีไฟมีพลังประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมมีโชคลาภได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลข เกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข2นะคะแล้วก็6 1 0 2 6 1 0ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนบอกว่าเซ็งนะ เบื่อด้วยนะอย่าไปเซ็งอะไรมากมายค่ะพี่น้องค่ะนะเราต้องทำใจนะคะมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจนะคะหมดทุกอย่างหรอกนะคะพี่น้องจ๋านะ ในเรื่องของการเงินก็มีความรู้สึกว่าประหยัดอดออมเต็มที่แหละนะคะแล้วก็สามารถจะจัดการได้ในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ยังคงที่จะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ อาจจะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆเนาะแต่พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ไม่ไหวที่จะกังวลถึงขนาดนอนไม่หลับนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งประเดี๋ยวก็จะไม่สบายเอานะคะพี่น้องค่ะนะเราจะต้องมาปรับที่ตัวเองเป็นหลักละนะเพราะฉะนั้นคืนนี้นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะเดี๋ยวเราจะไม่สบายเอานะคะพี่น้องนะอันนี้เตือนไว้ก่อนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 4429 4429ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยนะคะไม่สบายหรือเปล่าคะ ดูว่า ไม่ค่อยสบายนะไพ่ก็บอกว่าให้พักผ่อนพักร่างอย่าซนนี่ประมาณนั้นนะพักผ่อนพักร่างพักสักวันหนึ่งนะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีบางท่านก็ยังคงควบคุมงานอยู่นะคะควบคุมกิจการได้บริวารได้เป็นอย่างดีเรื่องของการเงินก็มีเงินเข้านะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะคะมีเซนส์พิเศษแรงๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะลางสังหรณ์แม่นๆฉะนั้นให้ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋านะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 4แล้วก็12 4412ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ยังคงเป็นจักรพรรดิอยู่ค่ะยังคงที่จะควบคุมงานควบคุมบริวารได้เป็นอย่างดีบริหารจัดการได้นะคะแต่ก็ยังคงเหนื่อยอยู่นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวกิจการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะหรือย้ายตำแหน่งงานและเป็นไปในทางที่ดีนะบางท่านก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะคะดูว่าติดดาบติดกับนะคะก็แนะนำให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดในบางท่านก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะพี่น้องคะหุ้นส่วนใครคิดที่จะลงทุนลงหุ้นกับใครนะคะดูดีๆก็แล้วกันนะในวันพรุ่งนี้ขึ้นอย่างนี้2ดาบ3ดาบแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยใครที่เป็นความดันไขมันระมัดระวังนะคะหัวใจนะมีโอกาสกำเริบได้นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะดูว่าจะไม่โอเคในวันพรุ่งนี้นะหนึ่งเรื่องสองเรื่องแต่ยังไงก็นะคะก็จัดการอะไรได้นั่นแหละนะแต่ก็อย่าประมาทค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 1 2 3 4 1 2 3ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นการเงินดีค่ะพี่น้องค่ะนะโชคดีนะคะ โชคดีในเรื่องของการเงินเงินทุนโชคดีนะคะในเรื่องของกิจการนี่อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะสามารถบริหารจัดการการเงินได้แล้วมีเครดิตนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็อารมณ์เป็นเด็กๆนะคะแล้วก็ง่วนอยู่กับเด็กๆบริวารซึ่งเป็นเด็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่น้องวันเสาร์นิ่งขึ้นเย็นขึ้น นั่นหมายความว่า นิ่งขึ้นเย็นขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความรักความเมตตากับบริวารเรื่องของการงานดีเยี่ยมเห็นไหมคะมีโปรเจกต์งานเข้านะคะสามารถควบคุมทั้งงาน กิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเด่นนะคะในทุกเรื่องด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5144 5144ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ